ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปที่แล้วลุงก็ทำซอสบาร์บีคิวนะครับ ซอสสำหรับตุ๋นซี่โครงหมูย่างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำวิธีการตุ๋นซี่โครงตุ๋นยังไงนะครับผม และวิธีการจะเอาออกมาขายทำยังไง แบบของลุงนะครับ มาติดตามกันได้เลย ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะเอากระดูกไปตุ๋นนะครับ ให้เราเอากระดูกหมูต้ม เพื่อที่จะเอาน้ำซุปก่อนนะครับ สำหรับร้านอาหารนะครับ เราจะได้น้ำซุปเอาไว้ปรุงอาหารได้อีก หรือว่าทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ น้ำซุปจะอร่อยมากนะครับ แล้วก็เข้มข้นด้วย แต่ถ้าเกิดทำกินที่บ้านไม่ต้องต้มก็ได้ครับ ตุ๋นได้เลย แต่มันจะนานหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ตุ๋นได้ประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วก็ช้อนเอาซี่โครงหมูออกใส่หม้อนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นน้ำต้มซี่โครงหรือว่าน้ำต้มกระดูกหมูนะครับ ที่แสนอร่อยนะครับ ร้านลุงขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ ขายโป๊ะขายต้มยำ เราก็จะใช้น้ำซุปตัวนี้เพื่อที่มาใช้ในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ เราจะต้มทุกวันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำซอสใส่ น้ำซอสที่ใส่คือน้ำซอสเก่าเมื่อวานนะครับ อันนี้เป็นน้ำซอสใหม่ น้ำซอสใหม่ น้ำซอสเก่าก็คือน้ำซอสที่ตุ๋นแล้วเนี่ย เราอย่าเอาไปทิ้งนะครับ ใช้ได้ต่อไปทุกวันเลยนะครับ วันถัดไปเราก็ใช้ต่อไปได้ พอมันไม่เข้มข้น เราก็เอาน้ำซอสของเราอันใหม่ผสมลงไปครับ จะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราก็ตุ๋นไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ดูว่ามันเปื่อยแค่ไหน เราชอบเปื่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราก็เอาออกนะครับ เดี๋ยวลุงก็จะต้มอีกหม้อหนึ่งครับ กระดูกหมูเราจะต้ม 2 หม้อวันนี้นะ แต่ว่าจะทำให้ดูหม้อเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เปื่อยแล้ว พอเปื่อยแล้วเราก็เอาออกจากน้ำตุ๋นนะครับ ขึ้นมาให้มันสะเด็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตั้งไว้ให้เย็นนะ เราจะเก็บใส่กระป๋องแบบนี้ไว้ แล้วจะมีฝาปิดนะครับ พอเอาเสร็จแล้วเนี่ย พอเอาขึ้นหมดแล้ว พอมันเย็นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาไปเก็บในตู้เย็นนะครับ เพื่อที่จะเนี่ยครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาไปค้างในตู้เย็นไว้ 1 คืน พอ 1 คืน ความเย็นทำให้ซี่โครงเนี่ยเป็นตัวใช่ไหมครับ พอเวลาไปย่างเนี่ย มันจะได้ไม่ร่อนกระดูกนะครับ เวลาเราจะขายเนี่ย เราก็เอาไปย่างแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะตุ๋นปุ๊บแล้วเราก็จะมาย่างปั๊บเนี่ยเวลามาย่างมันจะเละนะครับต้องเอาไปเข้าตู้เย็น1คืน คือเราจะทำไว้แบบนี้ทุกวันนะครับ วันต่อวันแล้วเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นเอาไว้1คืน เราจะมีต้มทุกวันแล้วเราจะเข้าทุกวันครับวันถัดไปก็จะมี อยู่ในตู้เย็นทุกวันนะครับ เนี่ยฮะเวลาย่างแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เราต้องย่างเตรียมไว้นะครับเวลาออเดอร์มาจะได้ไม่ช้า ไอ้กระป๋องนี้คือยังไม่ได้ย่างนะ แต่อีกกระป๋องหนึ่งเนี่ย อันนี้คือย่างแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ พอเราย่างเสร็จแล้วเนี่ยเวลาออเดอร์มาเราก็เอามาใส่กระมังนะครับแล้วก็เอาซอสบาร์บีคิวของเรา ราดลงไป นะ ราดลงไปให้พอดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปเข้าไมโครเวฟ สัก3นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็จะเสร็จนะเท่านี้เองนะครับวิธีการเอาออกมาขายนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่จาน นะครับใส่จานแล้วก็ ให้ลูกค้าได้เลยเสิร์ฟได้เลยครับ นี่เป็น วิธีทำ บาร์บีคิวตุ๋นนะครับ หรือว่าง่ายๆก็คือ ซี่โครงย่าง ตุ๋น หรือว่าซี่โครงตุ๋นย่างอะไรก็ว่าไปแล้วแต่จะตั้งชื่อนะครับแต่ที่ร้านลุงก็คือซี่โครงย่างนั่นแหละนะ เอาไปตุ๋นซะก่อนนะครับให้มันเปื่อยพอเปื่อยแล้วน้ำบาร์บีคิวจะเข้าไปใน เนื้อของซี่โครงนะครับจะกินอร่อย จะกินกับข้าวขาวหรือกินกับข้าวแดงอะไรก็ได้นะครับข้าวแดงก็คือข้าวผัด ketchup นะครับ สำหรับคลิปหน้าลุงจะทำไก่ย่างนะครับในซอสตัวเดียวกันกับ บาร์บีคิว ของเรานี้นะครับใช้ได้ทั้ง หมูหรือว่าซี่โครง นะครับซี่โครงย่างหรือว่าไก่ย่างเราจะใช้ซอสตัวเดียวกันนะครับ จะกินกับข้าวขาวก็ได้จะกินกับข้าวผัด ketchup ก็อร่อยดีนะครับสำหรับคนต่างชาตินะครับ ออเดอร์นี้ขายดีสำหรับร้านลุงนะ บาร์บีคิว chicken กับ rib บาร์บีคิวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า pork rib นะครับนี่คือสูตร ของร้านลุงนะครับผมสนใจก็เอาลองไปทำกันดูนะครับ
ขอบคุณ FC ทั้งหลายกำลังใจที่ให้จดจำ ขอฝากกดไลค์เป็นแรงใจ กดติดตาม
อย่าลืมนะครับคลิปหน้าพบกับวิธีการ ย่างไก่อบไก่ของ สูตรของร้านลุงนะครับว่าทำยังไงนะครับใช้ซอสตัวเดียวกับ ซี่โครงหมูย่างเลยนะครับทำง่ายๆครับขายดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับไก่ย่างนะครับ ถ้าชอบคลิปลุงก็กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ